เอามาเบิ่งปาก
ค่ะไม่สด
พี่กัดเบิ่งปากอีก
อร่อย
ย่าแกะให้หน่อยย่าแกะให้หน่อย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ต่อไปก็เป็นตายอุ่นนะคะเพื่อน
ไออุ่น
Athirat Family
สวัสดีค่ะ Athiratfamily วันนี้เราจะมาทำคลิปกินกันนะเพื่อนๆแต่วันนี้ยังไม่มีใครรู้นะคะว่า ซื้ออะไรมาเพราะว่ากีสั่งจากในเน็ตมานะเพื่อนๆจะมีแต่พ่อนะคะพ่อออกมาก่อนพ่อก็เลยรู้นะเพื่อนๆ
Okay.
วันนี้เราได้ นี่ ปลาแซลมอนมา1แพ็คนะเพื่อนๆ อันนี้เป็น หอยแครงนะเพื่อนหอยแครง1โลแล้วก็ หมึกสายนะเพื่อนสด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 ใหม่เลยนะเพื่อน ยังไม่มีใครรู้นะคะยกเว้นพ่อกับเพื่อน เดี๋ยวเราจะมาทำแบบเซอร์ไพรส์นะเพื่อนเราจะลวกไว้รอนะเพื่อนๆตอนนี้แม่ ไออุ่นน้ำโมอะไรก็อยู่โรงเรียนหมดตอนนี้พ่อก็ไปรับนะคะเพื่อน ส่วนคุณสอนศักดิ์ กำลังพักผ่อนอยู่นะเพื่อนทำความสะอาดแล้วก็จะไปลวก พวกนี้นะเพื่อนนะ โอเคไป อันนี้เราจะให้พ่อชิมก่อนนะเพื่อน
เขาแก่ก็กินละ
ลว ก15 วิพ่อ
นี่
อย่า พี่เก๋ทำอะไรเหรอ
ไออุ่นชิมเร็ว
หนูแกะไม่เป็น
ลวกหอยแครง
แกะนะ
ลวกหอยแครงกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
หนูแกะไม่เป็นพี่เก๋
อะไรจะถือไปย่าชิมด้วยดีกว่า ไปแบ่งให้ลุงตั้ม
มันแกะยังไงอ่ะพี่เก๋
โอเคได้แล้ว
เราจะเอาไปให้ใครชิม
เอาไปให้ย่าชิมกับป้าตุ่นชิม
อันไหน
นี่แหละ ไป
มามามาเด้อ
กินหอยแครง
สวสูงวัยมาหา Athiratfamily กินหอย
เฮ้ย
กิน
กินหอยคือหยังคือหยัง
ลวก 15 วิ
15 วิ
เอาเอา
เพราะมันสุกเกินตัวนี่
มันสุกสุกโพด
ต้องเอา10 วิเนาะ
ต้องมีเลือดน้ำ
เอ อ
ต้องมีเลือดน้ำบ่มีผักมาจิ้มน้ำเนาะสูเนาะเอามาเบิ่งปาก
นี่ค่ะมีสด
พี่กัดเบิ่งปาก
อร่อย
ย่าแกะให้หน่อยย่าแกะให้หน่อย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ต่อไปก็เป็นตายอุ่นนะคะเพื่อน
ไออุ่น ไออุ่นชิม
แกบอกเป็น
ไม่ต้องจิ้มเยอะนะลูก
นี่นั่งของเราน่าจะสุกเกินต้องจริงต้อง 10 วิเนาะ10
สุกเกินสุกเกิน
วิ
เอาสัก10 วิ ให้มันมีเลือดน้ำแหน่มันจังหวาน
ถ้ามันมีเลือดเนาะอันนี้มันสุก
ให้มันมีเลือดน้ำเด้อมันจังหวานได้ยังไงเด้อ
เอาไว้ครั้งหน้านะ
ข้างหน้านะคะเอาหอยตัวใหญ่ๆนะ
พี่เก๋
อันนี้เราสั่งออนไลน์มาโลละ
อืม
155 บาท
บา
เหรอ
ทหอยแครงน่ะโลละ155 บาทน่ะ
สั่งออนไลน์
ขนาดโลละ55ยังจะว่าแพงอยู่มันไปเพิ่มอีกตั้ง100คือบ่สั่งอันนั้นมาเนี่ย
สั่งมาแล้วแม่แซลมอนแพ็คหนึ่ง169
ปลา
บาท
อ้าวทำไมไม่เหมือนแม่สั่งอ่ะ
มันเป็นเนื้อมันล้วนๆบ่คนละร้านกันแม่แม่
ทำยำ ทำยำ
เป็นเนื้อมันล้วนๆ
แซ่บบอ
แซ่บหลาย
อ่ะ
อุ่นอร่อยไหมอ่ะ
อร่อยแต่เผ็ดนะ
แซ
น้ำจิ้มซี่ฟู้ดอันนี้พี่เขาแถมให้นะเราแค่ลวกเฉย
บครับ
แถมน้ำจิ้มเหรอ
ๆใช่น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่ะ
แล้วก็ไม่ต้องทำ
อ่ะน้องหุ่นนะ
พี่มาทำเอ้ยไม่ใช่
อร่อยมากค่ะ
150
ทุกคนพี่เก๋ดูนี่
150 ไม่ไหวค่ะ ตั้งหอยตัวนี้
พี่โมอ่ะ พี่โม อร่อยไหม
ลืม เราเอานี้ไปให้พี่โมชิมค่ะ
แซ่บคักนะ
ที่ไหนคนถ่ายน้ำลายไหลเลย
ต่อไปก็พี่โมกับลุงตั้ม
ไป
ไปไปพี่โม
มัน มีอีกชุดหนึ่งอยู่เดี๋ยว
อ๋อมีอีกชุดหนึ่ง
โอ้ยยังเฉียวจานนี้นี้จำกูมุกกูหัน
มันมีอีกชุดหนึ่งอยู่อุ่นเราไปเอาอีกชุดหนึ่งไป
เอาไปเอาชุดใหม่สิคะ
เอาชุดมา
โอ้ยอุ่นกำลังอร่อยนะคะเพื่อนๆ
กิน
เอาคนถ่ายยังเสียดายกินด้วยกัน
ไออุ่นกำลังอร่อย
เอาไปก่อน หนูจะกินก่อน
อ้าปากกว้างๆ อร่อยสิไอ้อุ่นก็ทำมืออย่างนี้
อร่อย
อร่อย
อะไร
โอเคเราจะไปให้พี่โมกับลุงตั้มชิมต่อนะเพื่อนไป
เขาเพิ่งรู้เนี่ย
โมโม โมโม
อัดคลิปอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะพี่โม
ไอ้อุ่นเขาเพิ่งรู้นี่ว่า
เขาจะเอา
สวัสดีครับคุณโมทีไร จะดู
โมมาชิมนี่ก่อนหน่อยเร็ว
ได้โอ้
หอยแครงนะเพื่อน
ขอชิมน้ำจิ้มด้วยชอบ
ๆจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ
แล้วแกะไงอุ้ย
อุ้ยค่อยวางนะของดีมีน้อยโม ซีฟู้ดเรา เอา วางตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ยั่วยั่วยั่วด้วย
ไอ้อุ่นก็กินไปด้วยดีอุ่นตัวเองอ่ะ กินเร็วๆอร่อยไหมผ่านไหม
อร่อยดี ผ่าน
แก่ยังไงวะ
โมตัวเองแกะไงบอกอุ่นดิ
โอเคเขาแกะไม่เป็น
เออถ้ามันไม่ได้ก็ต้องเอาที่มันอ้าไว้เราเนี่ยนี่ไงอุ่นเนี่ยมันปากอ้าไว้แล้ว
เผ็ด
เอาไอ้อุ่นกินอีกรอบนึงแล้วเราก็จะไปหาลุงตั้มนะ
อันนี้เป็นนักแคสเกม อันนี้เป็นนักแคสเกมค่ะทุกคน
อันนี้เป็น นักแคสเกมนะคะเพื่อนโปรแกรมเมอร์นะ
Okay.
เยี่ยมไป
โอเคเราจะไปหาลุงตั้มต่อนะเพื่อนเอาปิดละ ไป โอเค ต่อไปก็เป็นลุงตั้มแล้วนะคะเพื่อน
มาชิมนี้หน่อย
ลุงตั้มชิมหอยแครงให้หน่อยค่ะ
พ่อผมอยู่กรุงเทพอะครับพ่อเลี้ยงอยู่ในเมือง
โอ้หอยแครง หอยแครงเน่าไม่ไปกินบ้านะ
ลุงตั้มทีหลังเขาจะไม่ซื้อให้กินนะ
จริงครับ
หอยแครง3 วันที่แล้ว
ไม่ต่อไปเขาจะไม่ทำให้กินด้วย
ไปชิมก็ได้ เอาอะไรนี่โผล่จากไหนนี่
ไออุ่นบอกอร่อยมากแต่ว่าชดาคิดว่า
โอเคครับผมก่อนจะ
ใครลวกให้
ชดา
ชมคลิปนะครับผมพี่มีเว็บหนึ่ง
ลวกนานไป
ตอนนี้แม่
นะครับผม
มัน
ลวก
ทุกอย่างจบทุกเกมเลยนะครับผมมีทั้งบาร์มีทั้งมวยมีทั้งหวยมีทั้งดงมีทุกอย่างนะครับจบในเว็บเดียวเลยอันดับหนึ่งด้วย
15 วิอ่ะ มันต้องมีเลือดนิดหน่อยอันนี้มันสุกเกินว่ะชดาว่า เป็นไงอ่ะ
WY88V2 นะครับผม
มันก็
add ไลน์ข้างหน้านะ add ใส่ at ลงไปถ้าไม่เข้าใจนะครับพี่จะขึ้นโลโก้ให้ดู
ถ้าเป็น ผู้ใหญ่กินมันจะต้องแบบ
มันต้องมีเลือดเนาะ
มี มันต้องมีฉ่ำๆเลือด
นั่นแหละมันต้องมีเลือดนี่มันสุกเกินว่ะชนดาว่าไม่ผ่านหรอก
WY88 แล้วก็ใส่ตัว V แล้วก็เลข 2 โอเค add ไปนะครับผมถ้าแคปแบบว่ามาจากผมนะแล้วไปเติมคลิป
เลือดหอยแครง เลือดหอยแครงมันมีธาตุเหล็ก กินแล้วดีพวกเลือดจางพวกอะไรเงี้ยกินแล้วดี
ทุกอย่าง
นี่มันนานไปมันก็เลยแบบ
ถือไว้นานๆแต่กล้องนะ เดี๋ยว
เขายังไม่ได้กินสักคำเลยเด้อเขาถ่ายเนี่ย
อันนั้นสักครึ่งจานก่อนนะผม
พี่โมก็จะมากินด้วยอยู่
เดี๋ยวถ่ายให้
ว้าว ผมกินนี่ไม่ได้เดี๋ยวท้องเสียหอยแครงเน่านะ
โอ้โหก็สั่งมาสดๆเลยนะ นี่เอาเปิดหน่อยน้องตั้มเปิดหน่อย ขอชิมหน่อย
เอานั่งกินข้างล่างเอาไป นั่งกินข้างล่าง
อุ้ยอร่อย อร่อยจริง
เดี๋ยวจะบอกนะใคร
อร่อย
ถ่ายไม่ค่อยออกเลยนะให้มากินหอยแครงเก๋เขาพี่เก๋เขา สองตัวในปุ่นนี้ตอนนี้เริ่มมาเลยหอยแครงเน่านะ
โอ้ย
อย่าไปสนใจนะเพื่อนๆอันนี้ของเราของแท้ของจริง
เราไปกินกับน้ำโม เพราะว่าน้ำโมจะกินด้วย
ไปร้อนไปกินข้างนอกเลย
โอเคเราจะไปกินในห้องแอร์ดีกว่านะปะ
เห็นหน้าพวกแกแล้วกินอะไรก็ไม่รู้อารมณ์หรอกทีนี้
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
เฮ้ย น้ำเพื่อนน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็เด็ดมากนี่ นะคะ น้ำเพื่อนโอ้ยหอยแครงเรา
แก้วนะ
นี่อร่อยอร่อย
เต้มากินด้วยกันสิ
เออโมมากินเนี่ยใส่กล้องด้วยโชว์เพื่อนๆให้เพื่อนๆกินด้วยเนี่ย
มาแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะเพื่อนๆเออนั่นแหละบอกไว้ก่อน
ยังไม่ปิดคลิปนะ
บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน
อร่อย
โมกินโชว์เอ้ยกินให้ท่านผู้ชมด้วย ไอ้คำนี้เพื่อคุณผู้ชมนะ น้ำจิ้มไปน้ำจิ้มไป
เก็บกินแสดง ฟันหัก แกะยังไงวะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ย
เออโม โอ้
เปลือกมันแตกเฉย
นี่
เอาแกะไม่ได้หรอแกะไงอ่ะ
ได้อยู่เล็บเราไม่หักด้วยเอานี่ก็ได้ เอานี่ก็ได้เดี๋ยวค่อยกิน
แต่เล็บหนูหัก
นี่ไออุ่นลองแงะดูแบบนี้ดูนี่เอาเปลือกเขาแงะเลยเนี่ยนี่
ยังไงอ่ะ
เนี่ยตัวเองจับหอยมาแบบนี้ใช่ไหมแล้วตัวเองก็เอานี่แล้วก็แงะดันแงะ
ดูไม่ทัน เดี๋ยวนะมันเปิดอยู่แล้ว
เปิดให้หน่อย
เอาดูนี่ก็ได้เอาเนี่ยเอาฝาปิดเลยนะเนี่ยฝาปิดเลยนะเพื่อนๆเราก็จะนี่ ใช้เปลือกของเขาค่อยๆดันออก
ว้าว
นะเพื่อน ปิ้ง
นี่เพื่อนๆดูนี่
ใครจะกินแบบยั่วๆได้อร่อยกว่ากันนะเพื่อน3คนแล้วให้เพื่อนๆให้คะแนนมานะ 1คือพี่เก๋นะ1เบอร์ 2ไออุ่นเบอร์ 3พี่โมนะเพื่อนกดคอมเมนต์มาได้เลยนะคะใครกินอร่อยที่สุดนะเพื่อน
เพื่อนๆป .5/9 ช่วยโหวตให้ผมด้วย
ไม่มีใครดูสักคน
เพื่อนๆนะเพื่อนอย่าลืมโหวตนะคะเบอร์ 1นะเพื่อน นี่
ไม่นะอย่าแย่งเลย นี่นะคะทุกคนเห็นไหม
ใครจะกินยั่วแล้วกินอร่อยกว่าเพื่อน เบอร์ 1เบอร์ 1เบอร์ 1นะเพื่อนกดมา
ลงเบอร์ 2ค่ะ
น้ำโมเบอร์ 3คนนี้เขามีเทคนิค เขาใช้เสียงแบบ
การขี้โกงด้วย
ASMR
ใช่
วาย
โอ้
โอ้
กินหอยแครงระวังเล็บหักนะเพื่อน <laughs> ถ้าไม่ใช่
โอ้หักไปแล้วครั้งหนึ่ง
ไออุ่นโดนไปแล้ว โอ้
เอ้ยหนูแกะด้วยมือเปล่าได้
โมจริงระวังเล็บ
ใส่อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแล้วก็
อุ้ยเด็ดเด็ดไออุ่นเด็ดอ่ะ
ก็เผ็ดที่หาย เพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้เกือบ ไม่เป็นไร
ขอลองสูตรไออุ่นบ้างนะเพื่อน ตักขึ้นมา ใส่เข้าไป นี่ กินแบบไหนเพื่อนกินแบบไหน ไม่ออก ต้องใช้นิ้วแงะเหมือนเดิม
มีคนมาแจมด้วย
แมว
กินเข้าไป
น้องหมาสุดน่ารัก
กินเข้าไป อร่อย
เราแกะไว้ก่อนแล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้ข้างล่าง จุ่มขอบ ผมใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะคะทุกคน
เอิ่ม มีนมแก้เผ็ดอยู่นะไออุ่นตัวเองไปเลือกเอานะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเน้นๆ
ยั่ว
อาจิมาฟู
ๆนี่นะเพื่อนๆหอยแครงของเราเราแกะมาแบบ
ทุกคนคะดูนี่
ยั่วๆเลยค่ะ
ทุกคนคะหนูใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป
นี่คือสูตรการกินของไออุ่นแบบแซ่บๆ
ดูนะ
เบอร์ 2กำลังมารัวๆเลย ไม่ยอมไม่ยอมเดี๋ยวพี่กีก็ต้องจัดด้วยนะเพื่อนๆนี่ อุ้ยอุ่นกินแซ่บอ่ะ นี่นะ
ใส่นิดนึงถ้าไม่อยากให้เผ็ด
เดี๋ยวจะแกะไว้ตรงนี้ ไม่ได้กินนานมากเลยนะเนี่ยสำหรับพี่กีนะ
ก็ไม่ได้กินนานมากไม่ได้กิน2 ปีแล้ว
ใช่ อันนี้เราทำซื้อมาแล้วก็ทำเองแล้วก็เราก็ลวกกินเองเราสบายใจนะเพื่อน
โอ้โหเหลือแค่กี่แค่นี้
เอาเบอร์ 3เบอร์ 3เบอร์ 3กินยั่วหรือเปล่าเบอร์ 3อ่ะ
นี่ครับเพื่อน
เฮ้ยอย่าโชว์ใกล้ขึ้น
หวาน
โอ้โห กินแบบยั่วมาก ยั่วสุดๆ โอ้โหพี่โมกินแบบจัดเต็มมาก ป้าเบอร์ 3เบอร์ 3แซงเพื่อนแล้วตอนนี้
เผ็ดกว่าชาวบ้านทั้งช่องด้วย
นี่นะคะทุกคน
มาแล้วมากับของดีอุ่นออกมา
นี่นะคำโตๆโอ้ยอุ่นใกล้ๆโอ้ย
นี่ครับ พี่น้องๆนี่อันนี้เป็นหอยชั้นดีมาจากอเมริกาเหนือ กินเข้าไป
จัดเต็มสุดๆ
ไม่ได้ก๊อปหรอก
โตๆจิ้มเข้าไปค่ะ จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป นี่นี่ เข้าปากไป
จะลองกินแบบ คราวนี้จะลองกินแบบไม่จิ้มนะครับ
อุ่นนะเป็นไงอุ่นนะไปเอานมมากินเถอะ นมแก้เผ็ดนะ
ไอ้มันจะกรอบหมดขวดแล้ว
นมแก้เผ็ดได้
คราวนี้ครับเด็ดๆครับ
โอ้ย จัดเต็ม
นี่ครับ นี่
น้ำจิ้ม
เต็มไปด้วยพริกครับ
ยั่วสุดๆ พี่ก็จะแกะไว้ให้เรื่อยๆนะ
ไอ้ยิบเผ็ด
กินเสร็จแล้วก็ไปเผ็ดนะเพื่อนๆไปเผ็ดก่อน หายเผ็ดแล้วค่อยมากินใหม่นะเบอร์ 3นะ คุณผู้ชมมากินด้วยกันนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะนี่
ชิคาโบโทบีโท คราวนี้จะเต็ม นี่
นี่แหละเดี๋ยวก็จะจบคลิปแล้วเดี๋ยวรออุ่นก่อน นี่นะเพื่อนๆเผ็ดท้ายนะ
เอาลืมปิด
นี่นะเพื่อนของแก้เผ็ดของเราช่วยได้นะ
คำสุดท้ายแต่ของหวานนะของแก้เผ็ด
ปิดประตูด้วยพี่โมครับ
คำสุดท้ายส่งท้ายให้เพื่อนๆหน่อยโม
คำสุดท้าย
ดูเข้าไป
นี่ คำสุดท้ายมันต้องเยอะๆ
ส่งท้าย
1
หนูมาก
2
โอ้โห
เอาลูก
จัดเต็ม
ไม่สงสาร
โมพาน้องออกไป
3 แป๊บหนึ่ง 4
โอ้โหอ่านี่ห้า
5 6
พอแล้วลูกพอแล้ว
6ตัวครับคราวนี้
โชว์ก่อนโชว์คุณผู้ชมก่อน 6 ตัว
6ตัวครับ คราวนี้พี่น้อง 6ตัวครับ
ลากันด้วย6ตัวยุ่ย
อร่อยบอ
อร่อย
ปิดกล้องให้ด้วยโมปิด
แซ่บ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิดไม่ลง
โอเคเดี๋ยวเราจะมาแถมให้อีกนิดนึงนะคะ
แถมให้อีกนิดนึงนะเพื่อนนี่หมึกสายเราลวกแล้วเรียบร้อย
นี่ กับน้ำซีฟู้ดเหมือนกัน
จิ้มสุดเด็ดของเรา
โอ้ย
จริงๆถ้าไปย่างน่าจะอร่อยเนาะที่เขาทำขายก็มี
เฮ้ย อ๋อนี่หัวปลาหมึกที่เขาคนจีนใช่ไหมที่เขากินกันแล้วมันก็จะมีอะไรดำๆออกมาแต่หนูไม่กินหรอกค่ะ
ไม่พี่เก๋เอาออกหมดแล้ว เอาออกหมดแล้วเนี่ย เป็นอันเนี้ย
แล้วนี้มัน
นี่ เอาลองจิ้มดูนะ
หนูเห็นในคลิปน่ะเขาตบหัวเขาทำแบบเนี้ยติ้วติ้วติ้วเนี่ยเขาทำ
เอาคำยั่วๆเลยนะเพื่อนๆจริงๆหายผิดไปแล้วนะรอบนึง
ใช่หนูก็หายเผ็ดแล้ว
อันเอาแล้วก็มากินต่อ ไง
อร่อย
เหนียวหนึบไหม
มากมาก
อร่อย หมึกสายหรือว่าหมึก เอเลี่ยนนั่นเองเพื่อน สักคำก่อนปิดคลิป อีกรอบ สักคำก่อนปิดคลิปอีกรอบนะเพื่อนนี่
อืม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 
เป็นเหนียวเหนียวหนึบหนึบเนาะ
ใช่
เหนียวหนึบ แต่โดยรวมแล้วก็อร่อยดีอยู่นะอุ่นเนาะ
คำสุดท้าย
แล้วเราก็จะปิดคลิปนะเพื่อน เฮ้ยบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ผัดกะเพราปลาหมึกสาย มื้อนี้เพิ่นสั่ง ต้นปลาหมึกสาย
ไม่ได้สั่งค่ะ
สั่งอะไรคะ
แก๊ปค่ะไม่ได้สั่งแก๊ปค่ะ
โอ้สั่งไปแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ให้ชิมดูก่อน แซ่บ เผ็ด เค็มหวาน เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ ผัดปลาหมึกสาย
พี่ยิงมาแล้วจ้ะ
โอ้ด่ะโอ้ยมีแต่ปลาหมึกสายตัวบักใหญ่
วิน่ากินอ่ะพ่อ
ผัดกะเพรา อือหืออือหือ ว้าว จานใหญ่มาเริ่มเทิมผัดปลาหมึกน้ำเขาจะออกมาเอง น้ำจะแซ่บจะนัว ข้าวเจ้าร้อนๆ ข้าวเจ้าถ้วยใหญ่ เย็นนี่กินผัดเผ็ดปลาหมึกสาย อือหือ
ปกติก็ได้กินแต่ป่นกับเจียวนั่นแหละ
<laughs> ที่พิเศษนะคะเพื่อน
วันนี้พิเศษไหนชิมหน่อยว่ามันเป็นยังไง
คือบ่ให้อุ่นนะซั่น
ไอจะเอาไปห่อไปกินโรงเรียนพรุ่งนี้นัดกันแล้ว
นโมกับไออุ่นบอกแล้วค่ะ
โอ้โหหนวดปลาหมึกยั่วยั่วเลย ร้อน ตึงอยากวะปูปูไปกินปูไม่กินผัดปลาหมึกนะแม่นี่แม่กินเพื่อปูด้วยนี่เด้อ
โอ้ยตัวใหญ่พอด
แล้วหลานถึงเต็มปากเต็มคำหนึบหนึบกรึบกรึบ
มานี่มานี่ดิ ฝากนะนะมานี่ฝากกับฝากถึงเนี่ยถึงปูข้างร้านหน่อย เวลาอยู่นั่งเวลามาทำงานทำการล้างปากล้างคอให้ดีมีแต่กินเหล้าเสียงซุน เนี่ยอย่าแอบกินที่หลังทำงานนะเข้าใจหรือเปล่า แค่นั้นแหละ
ปูมามามา อือหือ แซ่บแซ่บแซ่บ ผัดปลาหมึกสายมา
พ่อจานมาใส่
อ่อนไฟคือบ่ปลด
เอาละ
เดี๋ยวกินก่อน
เนี่ย สิถอด
กินอันนี้
ครับ
กะเพรา พริกเม็ด
ดูเบื้องหลังหันมาเบื้องหลังเบื้องหลังหันหน้านี้คนถือจานรอกินข้าว
คนถือจานเหรอ
โอ้
อ่ะเจ้าเอากินกิน
โอเค